สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลย รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ค่ะ แต่งเป็นสไตล์เศรษฐีดูไบนะคะ โหลดเตี้ยลง สอง นิ้ว เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนเบรกครบทั้งเซ็ตเลย ราคาตัวรถนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นี่คือยังไม่รวมแต่งนะทุกคน แล้วก็คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลค่ะ เกียร์ออโต้ หก สปีด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ คันนี้นะคะเราเสริมหล่อนะคะด้วยสเกิร์ต Victor รอบคันนะคะ ไฟท้ายและแต่งท่อไอเสียด้วยนะ เดี๋ยวส้มจะพามารีวิวดูทั้งคันเลยนะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนค่ะว่าเราเสริมหล่ออะไรกันไปบ้างนะคะทุกคน ด้านบนฝากระโปรงตัวรถค่ะ ใส่อักษรเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้มาแล้วจากโรงงานเป็นอักษรเอเวอเรสต์ตัวเล็ก เพิ่มมิติตัวรถให้หล่อมากขึ้น กระจังด้านหน้าค่ะ ใส่กระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟได้นะว่าจะใส่ไฟเป็นสีส้มหรือสีขาวค่ะ ตัวกระจังทำเป็นสีดำเงานะคะ ดูพรีเมียมและหล่อหรูหรามากๆเลย สเกิร์ตด้านหน้าใส่เป็นสเกิร์ต Victor จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็เรดาร์ด้านหน้านะคะ เราก็จะเว้าไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้นะ คิ้วล้อเป็นขนาด สี่ นิ้วนะ เป็นทรงหยักนะคะ ไฟหน้าก็เป็นทรง แอล อี ดี C-Cam นั่นเอง ล้อแม็กค่ะ คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Big A Vampire ก้านตัว Y สีดำเงา ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยาง ใส่ยางโตโย Open Country อาร์ ที สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ช่วงล่างคันนี้เปลี่ยนโช้คด้วย ใส่โช้คเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เปลี่ยนเบรกด้านหน้าเป็น สี่หนึ่งศูนย์ ใส่เบรก Brembo ด้วยนะ เป็นตัว หก pot ส่วนด้านหลังเป็น สี่ pot นะคะ จานด้านหลังจะเล็กกว่าด้านหน้า สี่ศูนย์ห้า ล้อยางนะคะ ใส่สเปคเดียวกันนะ ก็เปลี่ยนโช้คด้วยทั้งหมดสี่ต้นเลยนะด้านหลังตัวรถค่ะ หล่อไม่แพ้ด้านหน้าเลย ด้านบนใส่คาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ ไฟท้าย signature มาแล้วจากโรงงาน สเกิร์ตด้านท้าย Victor สปอยเลอร์ Victor ค่ะ ครบเลยเนาะ ข้างในตัวรถนะคะ ก็จะมีการตกแต่งไฟเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวส้มพาไปชมค่ะ ด้านในตัวรถค่ะ แต่งไฟเป็น แอล อี ดี Ambient Light แบบนี้นะคะ ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ให้อารมณ์แบบว่าตามโหมดการขับขี่เราได้เลย เราอยากจะได้เป็นแบบสีแดงนะคะ หรือว่าสีอะไรนะคะ ก็สามารถ ตั้งค่าได้เลย จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเพิ่มแพ็กเกจ แท่นชาร์จไฟไร้สายมาครบเนาะ แล้วก็มีตัว Ford Pass มาให้ครบเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีด พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า cruise control มาครบนะคะ เบาะหนังได้เป็นคู่หน้าเบาะไฟฟ้าด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้นะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ เพราะว่าอะไรราคาคุ้มค่า ออปชั่นครบ แถมแต่งหล่ออีกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้แต่งหล่อเท่ๆแบบนี้ ก็สามารถทักถามมาหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าจะเอารถอะไรหล่อๆมาให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ